ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ครับคลิปนี้พามาปักเบ็ดครับ ออกล่าหาปักเบ็ดมั่งครับเนาะหลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยครับเกือบเป็นอาทิตย์เลยล่ะ นะครับมาปักเบ็ดครับสิบห้าหลังครับนี่ เบ็ดได้เบ็ดมาใหม่นะครับสิบห้าหลังนี่ครับ เราเองนะครับแล้วก็เหยื่อเป็นเหยื่อนี่ครับ เป็นเหยื่อพิสดารครับเป็นเหยื่อแบบ เหยื่อโบราณนะครับเอาง่ายๆใช้กันมาตั้งนงตั้งนานครับแล้วก็เหยื่อนี้อีกเหยื่อหนึ่งครับ ผมจับไว้ยี่สิบกว่าตัวได้มั้งครับยี่สิบสามสิบตัว โอ้ฟ้าร้องครับนะ ฝนตกอีกแล้วครับ ครับ ผมจับไว้ยี่สิบกว่าตัวเหลืออยู่ เท่าไหร่อ่ะสี่ตัวห้าตัวเองครับเหลืออยู่สี่ตัว โอ้มันเด้งมันมันคือแบบมันออกจากรูนี้หรือยังไงครับหรือว่ารูข้างล่างรู รูข้างล่างก็ไม่น่าใช่นะครับปลาเขียดแต่ละตัวมันตัวใหญ่นะครับรูนี้มันถี่นะครับนี่ นี่ นี่ ไปไม่พูดมากครับเดี๋ยว ปักเบ็ดกันครับเดี๋ยวฝนตกนะครับ ที่ที่ผมจะปักเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่ที่ผมจะเลือกปักนะครับ นะครับ น้ำมันขึ้นนะครับผมก็จะเลือกปักนะครับ ในป่าอ้อยนี่น้ำขึ้นหมดเลยครับ จะเลือกปักตรงนี้นะครับ ตรงนี้ว่าผมก็จะเอาเป็นเหยื่อเขียดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปักให้ดูนะครับ ว่าปักยังไง นะครับ นี่ครับคล่อง มาเดี๋ยว เดี๋ยวขอหยิบเขียดก่อนครับ เขียดก็หยิบยากอยู่เด้ ปึ๊บเดี๋ยวขอจับเขียดก่อน นะครับมันดิ้นอยู่เนี้ยมันจับไม่ทันเนี่ย ได้แล้วครับ โอ้ย เต้นลงน้ำไปแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย จะไปไหนรอด นะครับ จับได้แล้ว เกือบไม่ได้ปักนะครับตัวนี้หลุดลงน้ำ นี่ครับ เขียดเดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูนะ โอ้โหจะหลุดมือ จะมันแน่นๆนี่ครับวิธีเกี่ยวนะครับ ให้เกี่ยวนี่ครับจากปากไป ครับ เดี๋ยวปากโผล่ปุ๊บนี่ครับ ให้มันสั้นลงหน่อย อันนี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เชือกเบ็ดผมยาวมากเลยเดี๋ยวผมจะปรับ ปรับให้มันสั้นลงหน่อย นี่ครับ นี่เรียบร้อยครับ เย่เขียด นี่ครับ เห็นไหมครับ เขียดครับนี่น้ำอยู่ในป่าเอาอย่างนี้ มีปลาเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าแต่ผมว่ามันน่าจะมีนะเพราะว่าน้ำมันขึ้นครับ ไปหลังต่อไปผมก็จะใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็จะเดินนู่นนะครับเดินเข้าไปข้างในหน่อยนึง ดูกันเลยครับ ก็ต้องลุยน้ำ เข้าไปครับ นี่ จะประมาณนี้ครับ น้ำ ปักตรงนี้ได้เปล่า น้ำตื้นไปครับ ต้องเดินลุยสักหน่อย เดี๋ยวจะปักแถวๆนี้เลยครับ ขอปักก่อนนะครับ เรียบร้อยครับปัก นี่ ตัวทีเทเลอร์ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่า ปะไอใส่ใส่ไส้เดือนพร้อมนะครับ ก็เลยถ่ายได้แค่นี้ครับเนาะ นี่ ปักเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปใส่อีกสักหลังนึงนะครับข้างในนู้น ไปดูกันเลยครับ ครับหลังนี้ผมจะใส่เป็นเหยื่อเขียดนะครับนี่ นี่ ลองใส่เป็นเหยื่อเขียดดูครับอย่างนี้ นี่ครับ มาเดี๋ยวจะใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีครับ เรียบร้อยครับ นี่ เหยื่อเขียดครับเขียดตัวนี้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปปักทางคลองมั่งนะครับฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปขี่รถเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งครับแล้วก็จะเป็น ป่าอ้อยอย่างนี้นะครับติดกับนาครับ นาแบบรกร้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำไหลนะครับเนาะก็จะพาไปดูครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะปักแถวๆนี้ ตรงนี้ผมจะลองเป็นเหยื่อเอ่อ น้องเขียดก็แล้วกันนะครับ น้องเขียด จะปักตรงไหนได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ้าก่อนกลับผมจะพาเดินเลาะดูด้วยนะครับว่าเบ็ดมันเป็นยังไงนะครับ นี่ เหลืออีกหลังครับเหยื่อเขียดครับ นี่ นี่ครับปลามันจะไหลขึ้นน้ำครับสังเกตดีๆครับ นี่ ปลาลูกคอกครับซิวมั่งอะไรเงี้ยครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปปักต่อครับข้างในนู่นนะครับ ดูกันเลยครับ ครับถึงที่หมายแล้วครับนี่ ที่ผมบอกที่ว่าน้ำมันท่วมนี่ครับ จะพาเลาะดูครับนี่ ภาพมันจะสั่นหน่อยนะครับ ขาตั้งมันไม่ดี ผมผมไปหยิบขาตั้งกล้องอันที่มันไม่ดีมาครับ นี่แหละ จะพาเลาะดูครับ ต้องมอดลวดไปครับ แบบนึงนะครับ นี่ครับ จะเป็นน้ำประมาณนี้ครับ จะใส่เป็นไส้เดือนนะครับนี่ จะใส่ดูครับ อ่ะ ครับ ตอนนี้ก็ปักไปกี่หลังแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอนับก่อนนะครับ ขอคิดก่อน เดี๋ยวก็คิดทีหลังครับ เดี๋ยวขอปักเบ็ดก่อน เบ็ดก็เอามาสิบห้าหลังครับนะนี่ โฟกัสครับ อ่านี่ครับ นี่ครับวิธีเสียบไส้เดือนนะครับ เสียบตามลำตัวเข้าไปเลยครับ ดิ้นแล้ว นี่ครับ เสียบตามลำตัวไปจนกว่ามันจะเต็มตะขอนะครับนี่ มันดิ้นครับมันเสียบยากหน่อย ปึ๊บผมเต็มตะขอแล้วก็ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวนี้เราต้องแบบ ใส่ลึกๆลงไปหน่อยนะครับลึกนิดนึง ครับ เรียบร้อยครับ นี่ แบบนี้นะครับเห็นไหมเหยื่อมันต้านน้ำอยู่ ปล่อยมันครับ นี่แหละ รอปลากินครับ เนี่ยผมว่าผมจะเดินน่ะเดินไปทางนู้นนะครับเดินไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ครับดูกันเลยครับอาจจะปักในป่าหญ้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าผมจะปักตรงนี้นะครับเป็นเหยื่อเขียดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนครับ นะครับ ปรับกล้องอุ๊ยปรับกล้องนิดหน่อยครับ แหวกขี้ไข่ครับ เขียดต้องแหวกกว้างหน่อยครับไม่งั้นมันจะเกาะไอ้ต้นหญ้าครับ แล้วปลาจะไม่กิน ครับ เห็นไหม นี่ครับ ผมอาจจะมายามเช้าทีเดียวเลยก็ได้นะครับ เขียดอยู่ในนี้แหละเดี๋ยว เอาเขียดก่อนตุ๊บ โอ้จับยากครับ เขียดอยู่ข้างในนี่ เอาใส่ไว้ให้มันลอยน้ำครับใส่ในข้องเลย ลอยครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับเด้อจับเขียดในข้องครับ เดี๋ยวจะที่หลังผมจับผมจะใส่ถุงกระเจียวแล้ว ใส่ในข้องไม่ได้ครับ โดดหนีหมดครับ ปึ๊บนี่ หนูก็คงไม่ได้ดักยาวครับ ผมจะปักใส่เบ็ดเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ฝนมันตกครับมันทับรอยหนูหมด นี่ ปักเบ็ด เบ็ดดีกว่าครับ ครับ ดูนะครับเด้อ ชึบ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อย ว้ายกว่าจะเสร็จครับ อ่ะ เรียบร้อยครับใส่หลังต่อไปครับ นะครับหลังจากปัด หลังจากปักเสร็จไปแล้วครับเนี่ย หลังนู้นก็อยู่นู่นนู่น นะครับ และ ครับ มันปาล์มน่ากินดีครับก็เลยปักทิ้งไว้ ประมาณนี้นะครับนี่ อืม นะครับ ว่าปาล์มน่าจะบืนขึ้นละ จะใส่ไว้ตรงนี้หลังนึงนะครับแล้วก็เดินไปข้างในนู้นหลังนึง อย่างนี้ผมจะลองเหยื่อเขียดครับ ไส้เดือนนี้ผมจะใส่ตรงที่น้ำมันนิ่งๆหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวกันสักหน่อยครับ ไปเลยครับ คล้องกันหลังนี้ก็ นี่ครับเบ็ดชอบคล้องกันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันหลุดไปครับ นี่ ครับเดี๋ยวผมขอเอาเขียดก่อนนะครับ เขียดก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว โอ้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  ตัวนี้เป็นลูกเขียด นะครับ นะครับลูกเขียดตัวนี้ นะครับ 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 มัดมันสักหน่อยครับ เชือกยาวไป ปักก่อนนะครับ ให้มันได้ระดับมันครับ นี่ปล่อยครับ ครับเขียดปล่อยให้มันไหลกับน้ำอย่างนี้แหละครับ รอปลากินอยู่ผมจะหลังนู้นผมจะเดินปักไปปักข้างในนู้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับหลังนู้นแต่เดี๋ยวขอปักก่อนนะครับ ปักเสร็จเรียบร้อยครับนี่ แล้วก็ข้างในนู้นครับ อันนี้ผมขอปักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลุ้นตอนขากลับนะครับว่า เบ็ดเป็นยังไงมั่งนะครับเนาะ ปลาจะกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอปักให้หมดนี่ก่อนนะครับ ครับผมได้ออกมาจากอ่า ข้างในนู้นนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ นี่ครับผมมาปักไปตรงนี้อีกหลังนึงละนี่ ปักไม่หมดครับเบ็ดอ่ะ นี่ครับเหลือสามหลังครับ อ่าเดี๋ยวเราลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับขอบคุณทุกการรับชมครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเนาะสวัสดีครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นะครับเช้านี้พามายามเบ็ดแล้วนะครับ เมื่อคืนผมว่าจะมายาม ทั้งฝนตกทั้งฟ้าร้องครับฟ้าไม่ร้องครับฟ้าผ่าครับใกล้ๆบ้านผมแหละ ผมก็เลยไม่ออกมาครับ ดูหลังนี้ครับ หลังแรก โอ้ไม่มีแต้มครับเหยื่อหาย นี่ครับ นะครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปลุ้นหลังนู้นครับ เมื่อวานตอนเย็นที่ผมถ่ายไปนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนปัก นะครับน้ำ ค่อยๆเดินครับเหมือนลื่น แถวๆนี้มันยังไม่ค่อยลื่นหรอกครับแต่ตรงนู้นนะมันลื่น เพราะถ้าน้ำมันไหลตลอดเวลามันทำให้เป็นขี้ตะไคร่ครับ จะวางเบ็ดตรงนี้แหละ ครับมาดูหลังนี้ เป็นยังไง โอ้ยติดเลยนี่ เมื่อคืนไม่ได้มายามมันเหยียบไม่หมดเลยครับ ไม่ติดครับ นะครับจะเก็บครับ สองคันนี้ผมจะวางไว้อย่างนี้นะครับ โอ้ รอยปลาดึงอยู่ครับนี่ โอ้ยติดครับนั่น อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรก เดี๋ยวขอล้างเบ็ดก่อน ให้มันดึงไปก่อน ผมบอกแล้วมันต้องมีปลาครับ จะลากมาแล้วด้วย โอ๊ย นี่ครับ แต้มแรก ไซส์สวยอยู่ครับ ช่อนป๊อก นี่ครับ อย่าปลดครับ นะครับ อุ้ย ปลด นี่ ใสสวยครับนี่ ไซส์กำลังได้เลย โอ้โห ปลดยากป่ะเนี่ย แต่ถ้าน่าจะปลดยากอยู่แล้วครับ ถ้ามันคล้องงี้คือมันไม่หลุดหรอก เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มสวยๆ นี่ครับ ปึ๊บ มาเก็บครับ หลังจากหลังนี้ได้ไปนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเสียบไปงี้นะครับเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึงครับ เมื่อคืนว่าจะมายามอยู่ฝนตกครับ เงียบกิ๊บเลย หลังนู้นก็เงียบกิ๊บนู่น เหยื่อหมดแล้วมั้งครับ เอ้ยเหยื่อหมดครับหลังนี้ ครับเก็บครับ นะครับ เหยื่อหมดไหม มันก็ไม่หมดนี่ครับแล้วปลามันไม่กินอะ ดู เอ้ย น่ะดิ้นดีอยู่เลย นี่จะปักไว้งี้ครับ เก็บเขียดไว้ด้วยดีกว่าครับเผื่อเอาไว้ได้ปักอีกเก็บเบ็ดไปเลยครับ นะครับเดินออกครับ นะครับหลังจากเดินออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ รถ ผมก็จะเดินเข้าไปข้างในนู่นครับ เอ้ยไม่ใช่เดินขี่รถเข้าไปครับ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับข้างใน ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นะครับเช้านี้พามายามเบ็ดแล้วนะครับ เมื่อคืนผมว่าจะมายาม ทั้งฝนตกทั้งฟ้าร้องครับฟ้าไม่ร้องครับฟ้าผ่าครับใกล้ๆบ้านผมแหละ ผมก็เลยไม่ออกมาครับ ดูหลังนี้ครับ หลังแรก โอ้ไม่มีแต้มครับเหยื่อหาย นี่ครับ นะครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปลุ้นหลังนู้นครับ เมื่อวานตอนเย็นที่ผมถ่ายไว้นะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนปัก นะครับน้ำ ค่อยๆเดินครับเดี๋ยวมันลื่น แถวๆนี้มันยังไม่ค่อยลื่นหรอกครับแต่ตรงนู้นนะมันลื่น เพราะถ้าน้ำมันไหลตลอดเวลามันจะทำให้เป็นขี้ตะไคร่ครับ จะวางเบ็ดที่นี่แหละ ครับดูหลังนี้ เป็นยังไง โอ้ยติดเลยนี่ เมื่อคืนไม่ได้มายามมันเหยียบไม่หมดเลยครับ ไม่ติดครับ นะครับจะเก็บครับ สองคันนี้ผมจะวางไว้อย่างนี้นะครับ โอ้ รอยปลาดึงอยู่ครับนี่ โอ้ยติดครับนั่น อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับเต็มแรก เดี๋ยวขอล้างเบ็ดก่อน ให้มันดึงไปก่อน ผมบอกแล้วมันต้องมีปลาครับ จะลากมาแล้วเด้อ โอ้ย นี่ครับ แต้มแรก ไซส์สวยอยู่ครับ ช่อนป๊อก นี่ครับ อย่าปลดครับ นะครับ อุ้ย ปลด นี่ ใสสวยครับนี่ ไซส์กำลังได้เลย โอ้โห ปลดยากป่ะเนี่ย แต่ถ้าน่าจะปลดยากอยู่แล้วครับ ถ้ามันคล้องงี้คือมันไม่หลุดหรอก เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มสวยๆนี่ครับ ปึ๊บ มาขอเก็บครับ หลังจากหลังนี้ได้ไปนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเสียบไปงี้นะครับเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึงครับ เมื่อคืนว่าจะมายามอยู่ฝนตกครับ เงียบกริบเลย เดี๋ยวนู้นก็เงียบกริบนู่น เหยื่อหมดแล้วมั้งครับ เอ้ยเหยื่อหมดครับหลังนี้ ครับเก็บครับ นะครับ เหยื่อหมดไหม มันก็ไม่หมดนี่ครับแล้วปลามันไม่กินอะ ดู เอ้ย น่ะดิ้นดีอยู่เลย นี่จะปักไว้งี้ครับ เก็บเขียดไว้ด้วยดีกว่าครับเผื่อเอาไว้ได้ปักอีกเก็บเบ็ดไปเลยครับ นะครับเดินออกครับ นะครับหลังจากเดินออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ รถเดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปข้างในนู่นครับ เอ้ยไม่ใช่เดินขี่รถเข้าไปครับ อ่ะอย่าไปลุ้นกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับข้างใน นะครับ ถึงแล้วนะครับหมายป่าอ้อยเรา ตรงนี้ละ โอ้ย ตัวดีด้วยครับเด้อภาพมันจะสั่นหน่อยครับ ดูสิว่าจะเป็นยังไง เออโอ้ย อย่างนี้ยังคือเก่าอยู่เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอย่างนี้ แบบกิ๊บ ปลาซิวตอดเหยื่อหมดแล้วแหละ ละ เก็บครับ นะครับ หลังนู้นผมเห็นละไม่กิน มันตั้งเจดีย์อยู่เลย กินครับแต่ว่ามัน ยังไงเนี่ย ว้าวจะเขียดเต้นหลุดไปมั้งนี่ครับ หรือป่ากินเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเก็บครับ ครับ ต่อครับ นะ หลังนั้นก็เห็นแล้วยังไม่กิน เขียดยังลอยอยู่เลยมั้งไง โอ้เขียดยังลอยอยู่เลยครับ อืม นี่ครับ เขียดยังลอยอยู่เลย เก็บครับ มาดูหลังข้างในนี้ครับ หลังนี้ผมเก็บไปแล้วไม่ได้ถ่ายลืมกดอันนี้ครับ ลืมกดไอ้สต็อปเนี่ย มาครับ รุ่นหลังนี้ก็ได้ เบ็ดเป็นไงเบ็ดจะหายแซบเหมือนลุงเนตรหรือเปล่า เนตรพาลุย โอ้เบ็ดไม่หายครับ ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยโอ้ยไม่กินครับ แต่ว่าเหยื่อหมดเหยื่อหมดเกลี้ยงอ่ะ ที่เหยื่อหมดนี่ไม่ต้องสงสัยครับไม่ต้องสืบด้วยว่าอะไรกิน นะครับ เหลืออีกประมาณสามหลังนะครับถ้าผมจำไม่ผิด อีกประมาณสามหลัง จะได้ตัวหรือเปล่าครับเหยื่อไส้เดือนล้วนๆเลยนะนะ กลัวแต่ปลาซิวตอดหมดนี่แหละครับ ปักไปทางริมนี่ มันเป็นช่วงแบบน้ำขึ้นครับแล้วปลามันจะขึ้น เมื่อวานน้ำยังไม่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย ตอนนี้ผมมาปักเบ็ดเนี่ย ครับ นี่ นี่ ไม่กินครับ ได้เหยื่อหมดเกลี้ยงประมาณนี้แหละครับเก็บครับ นะครับ ไม่กินครับ กินแต่ว่าเหยื่อหมด ต่อไปครับ รู้สึกว่าสองอย่างนี้จะเงียบกิ๊บครับผมว่าไม่ติดหรอก มาเดี๋ยวผมขอเก็บนะครับโอ้หนังโน้นแล้วก็ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอเก็บหมดก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปสรุปผลงานนะครับว่าได้ยังไงหรือว่าอะไรนะครับ โอ้เบ็ดสิบกว่าคันได้ปลาช่อนตัวเดียวน่าเสียดายมากๆครับ ผมว่าถ้าไม่มีปลาซิวกวนนี่น่าจะได้ได้อยู่แหละครับได้ดีเลยแหละ ครับเดี๋ยวผมจะ ถ้าเย็นนี้เขียดไม่เอ๊ะถ้าเย็นนี้ฝนไม่ตกอีกผมก็จะ ออกไปหาจับเขียดนะครับ เอาไว้ใส่เบ็ด ครับ ใส่ครับ นี่ถ้าปลาซิวไม่มีนี่คือเหยื่อไม่หมดหรอกครับ ไปเดี๋ยวผมจะ พาไป สรุปผลงานนะครับว่าได้ได้กี่ตัวได้ยังไงนะครับได้ปลาอะไรครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ปักเบ็ดไปสิบกว่าคันนะครับ ได้ปลาช่อนตัวเดียว นะครับ นี่ ถ้าคลิปยาวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่ เบ็ดสิบกว่าคันได้ปลาช่อนตัวเดียวเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ ก็อ่ะถือว่าได้ก็แล้วกันครับนี่ นี่ครับ นะครับเก็บครับนี่เหยื่อเขียดนะครับที่มันกินนี่ ครับเดี๋ยวผมจะไปจับเขียดมาใหม่นะครับขอบคุณทุกการรับชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าก็ น่าจะปักเบ็ดแล้วครับครับขอบคุณทุกการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ